รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
พี่บิง
อู้เป็นอะไรเนี่ยตกใจไหม
โควิดมันกลับมาอีกแล้วดิเนี่ยดูดิอย่างนี้เราต้อง
ไหนไหนไหนไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ย
ดูดูดิพี่เราต้อง work from home อีกแล้วแน่เลยเนี่ย
อือหือใจเย็นก่อนจ้า ตอนนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดเนี่ยคือโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน เอ็กซ์ อี ซี ที่เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์เนี่ยที่สามารถแพร่ระบาดได้เร็ว อาการไม่รุนแรงที่สำคัญนะ หลายๆคนเนี่ยก็ได้รับวัคซีนกันไปแล้ว แต่ต้องระวังตนเองไว้โดยที่สุดนะ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงค่ะ
อ้าวนึกว่าจะมี work from home
ไม่มี
แล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างเนี่ยพี่
มีสิวิธีป้องกันตนเองนะ ก็แบบง่ายๆเลย ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อต้องออกจากบ้าน ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการไปสถานที่ที่คนแออัด กินอาหารปรุงสุกใหม่ด้วย
ก็เป็นแนวทางที่เราคุ้นเคยกันนะพี่เนาะ
ใช่เลยแบบนี้แหละ และที่สำคัญนะคะ แนวทางแบบนี้เนี่ยก็ป้องกันโควิดได้ และก็ยังป้องกันโรคอื่นๆที่มาในช่วงหน้าฝนได้เช่นกันค่ะ และก็มาติดตามข่าวสารดีๆในช่วง รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่